โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เจ้าปามี่นะจ๊ะ แล้ววันนี้ครับผมกลับไปอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนและต้องบอกทุกคนเลยนะผมว่าวันนี้เราได้ติดกันค้างไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วนะผมที่พี่จะบอกว่าจะมาตีแพ็คใหม่นะมันเป็นแพ็คใหม่หรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่พี่ไม่เคยหวดนะผมสองแพ็คเลยนะเดี๋ยววันนี้จัดให้เหนาะๆเลยนะผมสองแพ็ค แต่เท่าที่ดูก็ไม่ได้แพ็คโหดอะไรนะแต่ก็ดูกันไปเพลินๆครับผมมา ไปดูกันครับผม โอ้แพ็คบอสยังอยู่อีก โอเคครับผมวันนี้มีเงินเขียวที่รักยิ่งด้วยนะครับผมแต่วันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักครับปล่อยไปก่อนครับผมเพราะวันนี้ที่เราจะตีก็คือนี่สองแพ็คนี้ครับผม เป็นแพ็คจูราสสิกนะผม ก็เงินเขียวเนี่ยเดี๋ยวดูแซมๆก่อน โอ้โหตัว ดูตัวแรกดิ ทุกคนสังเกตเลือดตัวแรก แล้วเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยเอาจะเอาอะไรไปหวดวะ โอเคมันไม่ใช่ประเด็นหลักครับผมจริงๆพี่ก็อยากตีโอ้แต่ว่าต้องเก็บตัวไว้ตี เจ ดับเบิลยู พรุ่งนี้นะผม <laughs> เงินเขียวไม่อยากได้ฮะช่วงนี้อยากได้ เจ ดับเบิลยู มากกว่าฮะ เจ ดับเบิลยู เหลือน้อยแล้วเพิ่งเปิดไปครับผมโอเคมา เดี๋ยววันนี้ครับผมแพ็คแรกเนี่ยจะเป็นของเจ้าแองกิโลนะผมถ้าเกิดเราได้มาเราจะได้แองกิโล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมแพ็คจูราสสิกพาร์คนั่นเองครับผม Discovery โอเค ส่วนซองที่สองนะผมก็จะเป็นการ์ดที่ให้มีทั้ง Legendary Super Rare แล้วก็ Rare นั่นเองครับผม Jurassic Park เหมือนกันเนาะ มาจัดครับผมจัดไปทีละแพ็คแล้วกันนะผมอันนี้ตัวไม่ค่อยได้แบบโหดอะไรมากแต่ก็ คุณเล่นใหม่ก็เล่นได้นะจริงๆแล้วอ่ะเอออันนี้เราไม่เคยตีด้วยเราก็เลยต้องมาตีครับผมเพราะว่าแพ็คเงินเขียวอะไรเราก็ตีบ่อยแล้วนะฮะ อย่างที่บอกเงินเขียวว่ามันก็ จะพูดไงพี่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เงินเขียวต้องใช้ เจ ดับเบิลยู เนี่ยตอนเนี้ยเหลือ สองพัน แล้วเนี่ย <laughs> คลิปที่แล้วเพิ่งเปิดไป โอเคครับผมมากินพืชชนกินพืชไปเลยเว้ย จัดครับผม เอาดีครับ กินพืชชนกินพืชก็มาว่ะ อันนี้ตัวเราจะแบบ match match เลยนะเวลาพี่เลือกตัวเนี่ยจะเอา match match กับ เอ ไอ เลยนะสังเกตนะผมไม่ว่าจะเลือดหรือว่า damage ก็จะใกล้เคียงกันมากถึงมากที่สุดเนาะ เพื่อไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบครับผมเพราะว่าโดยส่วนตัวปกติแล้ว เอ ไอ อ่ะมันจะมาแบบถ้าเป็นแพ็คอื่นๆอ่ะมันจะมาโหดกว่าเราอยู่แล้วนะผมซึ่งโหดกว่าเราเด็กเราอ่ะโหดแค่ไหนมันก็โหดกว่าแค่นั้นครับผม <laughs> โอ้โห เก็บเงียบอย่างนี้ด้วยเก็บเงียบอย่างนี้ด้วยได้เสียละไอ้หนูอย่างนี้ก็ชาร์จกันยาวๆดิเอาละครับผมป้องกันหนึ่ง ตีมา ปึ๊บ โอ้มีตี ตีหนึ่งครับผมเอา เอา เอา เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ พี่ก็ยัง ไม่ห้าวครับผมพี่ยังไม่ห้าววันนี้โอ้ยการสอง แล้วก็เป็นเรียบร้อยห้าครับผม เหลือแต้มแค่ห้าเองจะทำอะไรพี่ได้ ก็ต้องตีสิครับ โอ้ยเจ็บเจ็บคันคัน <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์ก็ให้ โอเคเองไม่เหลือแล้วไอ้หนูก็ไปนอนวับบับ บับก็ให้บับก็ให้ มาครับผมอ่าเจ้าจูโนซอรัสอันนี้พี่ก็ level max ไปแล้วนะผมตัวนี้เนาะ โอ้โหเก็บอีกแล้วครับผมอย่างนี้ก็ได้พี่แบคิโอมา มาครับผมคอยาว วี เอส คอยาวนะฮะ ก็เห็นไหม damage เลือดใกล้กันเราไม่โกง เอ ไอ ไงแต่ เอ ไอ มันชอบโกงเราครับผม <laughs> โอเคไอ้หนูเจอท่าไม่ตายไป วุบ โอ้โหกันสี่เลยอะวุบปึ้ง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  เรียบร้อยครับผม โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม โอ้โหอย่างง่ายดายฮะนี่เราใช้กินพืชเหมือนกันเลยนะแล้วก็เลือด damage ใกล้กันเลยนะ เอ ไอ นะไม่ได้โกงเองเลยนะไม่ได้มี มากกว่าเองด้วย <laughs> รอบสองครับผม ได้โดยปกติ เอ ไอ มันก็ชอบแบบอย่างที่บอกแหล้วผมถ้าเป็นแพ็คพวกเงินเขียว เจ ดับเบิลยู หรือว่า Cat of Titan ที่พี่เล่นไปเนี่ยมันก็จะโหดโหดหน่อยนะผมเรามีความโหดเท่าไหร่มันก็จะโหดมากกว่าเท่านั้นเนาะเราก็ต้องจัดตัวดีๆครับผมเอาชนะทางไป บางทีตัวชนะทางยังไม่ชนะเลยอะ โอเค ไปครับผม ไหว มามาสีฟ้าเหรอซูโนเรามีแล้วบอกแล้วเฮ้ย ใครยังไม่ได้ดูรีวิวก็พิมพ์ชื่อมันแล้วตามด้วยจูราสสิกได้เลยนะผม level max นะเออชื่อมันแล้วก็ level max น่าจะน่าจะขึ้นอยู่มั้ง <laughs> โอเคยังเก็บอยู่ครับผมได้ยังยืนจ้องตากันอยู่ครับผมอ่ามีโยกแล้วมีโยกแล้วพอบอกปุ๊บมีโยกแล้ว เอาละครับผม เอ ไอ จะเล่นสายเหมือนประมาณว่าเก็บหน่อยเนาะเก็บเหมือนเก็บเลยแหละไม่ต้องไม่ต้องเหมือนเก็บเก็บเลยแหละ เอาโอเค ไม่เป็นไรครับผมช่วงแรกๆมันก็ยังตีเราไม่เข้าครับผมเพราะด้วยเลือดกับ damage ก็เท่าๆกันเนาะแล้วเราก็เก็บเหมือนกันด้วยผมเก็บเหมือน เอ ไอ ด้วยแต่เราไปแปดแล้วฮะรอบหน้ามันจะมีห้าอยู่ แล้วก็มันก็เก็บไว้ครับผมมันน่าจะมีแปดแล้วไหม หรืออาจจะน้อยๆหน่อยมันก็ชาร์จสองกันสองตาม step มันนะแต่ช่วงหลังๆไม่ค่อยเจอนะเหมือนเขาอัปเดต โอ้โห นั่นไงการสองเหลือสามเรียบร้อยเจ็ดครับผมเดี๋ยวนี้ไปไปโดดเจ็ดโดดแปดตลอดนะ เอ ไอ อ่ะ โอ้โห โอ้โห ปุ๊บ โอ้ยท่าโคตรเท่เลยโอ้โห ไม่เข้าว่ะไอ้หนู ถ้าพี่ไม่พักไม่กันห้าเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ขอโทษด้วยว่ะ เอ ไอ พี่มีตาทิพย์เฮ้ย <laughs> เอ ไอ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง จะไม่ให้ เอ ไอ เกลียดพี่ได้ไงก็ชอบปั่นมันอ่ะใช่ไหม โอเคมาแล้วผมตัวนี้โอ้โหการ์ด regen ระดับสามเรียกได้ว่านี่ขนาดเขาเลเวลแค่นี้นะ มันยังโอ้โห damage สะดุ้งเลยนะผม เอาลืมเล็บยาวเออเออไม่เป็นไรวะ <laughs> ว่าจะเอาเล็บยาวลงบนเบิร์นเบิร์ด ปึ้ม เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สองครับผมวู้อย่างง่ายดายฮะ โอ้โห คือเมื่อกี้พี่กะจะเอาเล็บยาวลงเว้ยบ่นจน <laughs> บ่นจนเก็บสองเลยโอเคครับผมมารอบสาม จริงๆรอบแรกพี่ก็ไม่เสียสักตัวนะรอบสองก็ไม่เสียสักตัวนะโอ้ยแต่รอบนี้เอาเขาเอาตัวนี้ระดับสามมาตัวเดียวเลยว่ะ เขาเอาตัวนี้ระดับสามมาตัวเดียวนะฮะผมก็ ไม่น่าจะมีปัญหาไหม เจ้าตัวที่สูสีกับมันก็โอ้โห ขอไปสองตัวแล้วกันนะผมพี่ไม่มีตัวไหนสูสีกับมันเลย ด้วยเลือดกับ damage มันคือแบบ เลือดห้าพัน damage ห้าร้อย อย่างนี้บวกกันน่าจะพอได้เพราะว่าโมโนพี่ยังไม่อยากเอาลงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเก็บไปตี เจ ดับเบิลยู นะผม <laughs> เงินเกี่ยวไม่ได้เดี๋ยวเก็บไว้ เจ ดับเบิลยู โอเคไปครับผม ต้องรีบเก็บ เจ ดับเบิลยู มาหน่อยนะเพราะว่าพี่เพิ่งเปิดอย่างที่บอกเพิ่งเปิดไปแล้วมันใช้หนึ่งหมื่นเนาะกว่าจะเก็บได้อีกนะผม ต้องรีบเก็บหน่อยอยากได้เปิดอยากเปิดเรื่อยๆอยากเปิดเรื่อยๆ เจ ดับเบิลยู นี่มันมีแต่การ์ดดีๆครับผม ปั๊บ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  น่าจะได้อยู่ พอด้วยเลือดเราสองตัวบวกกันแล้วก็ใกล้เคียงมันแหละลูกเอ้ย ทีนี้มาลุ้น damage เราเยอะกว่า damage เราสองตัวบวกกันเยอะกว่าใช่ปะ <laughs> เออเราบวกกันเยอะกว่าเว้ย โอเค ป้องกัน สาม มา อันนั้นละอันนั้นละโอเค มันไม่ค่อยอยากจะตีนะผม เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เรื่อยๆก่อนยังไงเราก็มาสองตัวเราได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะผม ก็สองรอบแรกยังไม่เสียตัวเลยรอบนี้ก็ เบาๆไป <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้ตอนนี้ไม่รู้มันเก็บเท่าไหร่แล้วเนี่ย มันไม่ค่อยอยากจะตีเลยนะผมทุกคนใครมาตีแพ็คนี้โอ้โหกันสาม ก็ดูดูนะเพราะว่าไม่รู้มันจะกันหรือมันจะชาร์จเนี่ยเมื่อกี้มันก็กันตั้งเยอะเนี่ย เอาละครับผมตีมาแล้วฮะโอ้โหอย่างนี้ คือพี่จบได้เลยนะจริงๆตอนเนี้ยพี่จบได้แล้วนะ บุ้มทีเดียวหายเลยนะผมแต่อย่างที่บอกฮะ ตอนแรกรอบแรกคอยาวรอบสองคอยาวอ้อรอบสามมันก็ต้องเอาคอยาวมาจัดครับผมมา ลูกพ่อนี่เป็นไงล่ะฮะเป็นไงล่ะอันนี้ยังไม่ level max ครับผมอามงกาซอรัส จัดท่าไม้ตายให้เจ้าหนูนั่นหน่อยลูก regen ระดับหนึ่งเจอ regen ระดับสามครับผม ไปนอน ชอบเก็บเหรอชอบเก็บเหรอพูดปั้ม เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สามครับผม โอ้โหได้อยู่นะฮะได้อยู่นะครับผม เอาละครับผมเราก็ได้การมาแล้วเปิดเลยครับผมพอรู้ว่ายังไงก็ได้แองกิโลอยู่แล้วเนาะนี่ไงแองกิโลซอรัสนะครับผม ว้าว ว้าวใครยังไม่มีผู้เล่นใหม่นะผมก็เก็บมา fill กันได้เพราะเจ้าตัวนี้มีไฮบริดอยู่ด้วยนะครับผมโอเค ก็แพ็คแรกจบไปอย่างง่ายดายครับผมเรียกว่าง่ายเลยจริงๆเนาะผู้เล่นใหม่น่าจะลองได้ครับผมมารอบที่สองครับผม เพราะว่าถ้าไม่เล่นพี่เลนแบบพี่จริงๆอ่ะก็ความจริงใช้ตัวแบบชนะธาตุไปก็จบง่ายๆแล้วนะผมเพราะมันมีแต่กินพืชเนาะ เราใช้กินเนื้อไปก็ได้มันไม่ได้มีบังคับว่าให้ต้องใช้กินพืชนะครับผมแพ็คเมื่อกี้เนาะแต่ว่าอันนี้พี่เล่นเฉยๆ <laughs> อันนั้นเอาพี่โตไปดีกว่ามา หนึ่งต่อสองไปเลย ให้พี่โตกลับมารันวงการซะหน่อยครับผมทุกคน <laughs> หลังจากห่างหายไปนานขอให้พี่โตกลับมารันวงการแล้วหน่อยหนึ่งหัวสองไปเลยลูกเห็นไหมมันไม่ได้มีจำกัดนะผมว่าการ์ดเนี่ยเออเราต้องเอาลงแค่เฉพาะกินพืชเนาะพี่เอาลงกินเนื้อชนะธาตุมันก็เอาลงได้นะผม หรือว่าจะลงสามตัวก็ได้นะทุกคนนะ เผื่อใครจะไปตีนะผมดูคลิปจบเผื่อใครจะไปตีเนาะแฮกง่ายๆครับผม โอเคมีสิทธิ์ลุ้นการ legendary ที่เป็นทีเล็กด้วยนะผมซองนี้ มา เออตีสองไอ้ไอ้รอบนี้เขาไม่เก็บว่ะเฮ้ยตองนี้เขาไม่เก็บว่ะทุกคน ก็แต่ละ step แต่ละตองไปใช่ไหมได้บอกแล้ววันนี้พี่โตจะมา run วงการครับผม <laughs> หลังจากห่างหายไปเป็นสิบปีฮะ เออ เออเพราะว่าพี่ตีแต่แพ็คเงินเขียว เจ ดับเบิลยู เนี่ยพี่โตลงไม่ได้เลยนะผมลงไปคือโดนเขาสะกิดทีเดียวร่วงนะฮะด้วยเลือดเท่านี้ เออไป คำมับเขาให้ครับผม ตัวที่สองแหมเล่นตัวเดียวกันซะด้วยนะตามเขา อ้าว ไม่ตีพี่อย่างนี้ เอ็งจะห้าวหาญเกินไปแล้วนะเฮ้ย นั้นจัดท่าไม่ตายให้เลยครับผมไม่รีโลฮะ โอ้โหการตีเฮ้ยจะตีเข้าป่าวะ มับเรียบร้อยครับผม โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม โอ้โหเอาว่ะพี่โตกลับมารันวงการว่ะทุกคน ได้เห็นพี่โตชนะด้วยตัวคนเดียวที่ เป็นอะไรที่หาดูยากนะครับผม <laughs> แซวแซวพี่โตอีกแล้วเออแกล้งลูกเฉยโอเคครับผมมาจัดในรอบที่สองกันครับผม เดี๋ยวรอบนี้เอาแบบเดิมแล้วกันนะผมอย่างที่บอกว่าซองแรกเราใช้แบบกินพืชหมดไปแล้วนะเดี๋ยวซองนี้พี่ใช้กินเนื้อหมดนะแต่จะใช้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม ให้เป็นหนึ่งต่อสองไป ใช้แค่ตัวเดียวพอ เอ่อ แต่ไม่เอาดีกว่าพี่ว่าพี่เอาสามทหารเสือดีกว่าไหม สามทหารเสือของพี่ก็จะมีพี่โตทีเล็ก เอาทีเล็กดีกว่าแล้วก็พี่เอโคครับผมพี่เอโคค่อยรอบสามไปครับผม ไหวนะทีเล็กนะ เอาดีๆนะลูกนะ โอเคมันสีฟ้าเรืองรองมาเลยนะครับผม สองมา โอเค รอบนี้เก็บเหรอ เดี๋ยวต้องดูเชิงไปก่อนครับผมโอเคกันหนึ่ง ต้องดูเชิงไปก่อนว่ามันสายกันหรือสายชาร์จแต่ว่าเราชาร์จได้รัวๆนะช่วงแรกๆนะผมพอเรามีแต้มเยอะแล้วบอกเลยอะไรก็สบายครับผม โอเค ยังเก็บอยู่นะผมห้าโอ้โห ตีไหม ถ้าตี โอ้ไม่ตีครับผมมันจะเก็บไปถึงไหนวะเนี่ย แล้วเรามาตัวเดียวไม่มีตัวแบบ <laughs> ไม่มีตัว support เก็บแต้มด้วยครับผมต้องใจเย็นนะฮะ ยังไงยังไงก็ต้องให้มันตีก่อนโอ้ยแปดชิบหายแล้วผมถ้ามันตีแปดตายได้เนี่ย โอ้ตีเจ็ดแต่เจ็ดจะตายปะวะมันคูณ damage ไง อืมโอ้ย โดนไปครึ่งหลอดทีเล็กไม่เป็นไรลูกหนูยังไหวพ่อรู้พ่อพ่อรู้หนูหนังเหนียว <laughs> ตัวแรกไปก่อนมันเหลือหนึ่งใช่ไหมครับผม อ่ามันเหลือหนึ่งแล้วก็การตัวสองลงมาตีเรา ปึ๊บโอเค แง้มเขาให้แง้มเขาให้ บางทีที่พี่กันเยอะเพราะอะไรรู้ไหมเนี่ยอย่างมันลงมามีแต้มสี่ก็จริงนะผมแต่เมื่อกี้อ่ะเราไม่รู้ว่ามันจะเอาไปกันหรือไปชาร์จไงถ้ามันมาชาร์จมันก็มีแต้มห้าใช่ไหมแล้วถ้าเรากันสองมันตีเราห้าเราก็อาจจะตายได้นะผมแต่มันไม่ตีเลยเห็นไหม มันไม่ตีก็ตายไปเลยปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม ยังได้อยู่ครับผมยังได้อยู่ถือว่าไม่อะไรมากโอ้โหระดับสามทหารเสือนะ <laughs> กลับมารันวงการทั้งทีครับผมมารอบสุดท้ายครับผม โอ้โห ดิโล ดิโลสามตัวเลยพี่ พี่แอโคไหวไหมลูก เดี๋ยวพ่อถามความสมัครใจก่อนไหวไหมลูกตัวเดียวเนี่ย <laughs> หรือต้องสอง ไหวใช่ไหมลูกจัดดิครับผมตัวเดียวพอ สามทหารเสือออกโรงครับผมวันนี้เขาต้องมารันวงการนะวันนี้เราต้องกลับมาอีกครั้งครับผมหลังจากที่เป็นตัวแท้งกันมาเนิ่นนานนะ <laughs> โดยล่าสุดพี่แอโคก็เป็นแท้งไปแต่เดี๋ยว เฮ้ยเราตีเอ้ยเราตีหนึ่งแต้มได้เลยนี่ว่าแต่ละตัวเลือดน้อยกว่า damage เราหมดเลยอ้าวอย่างนี้ก็สวยดีครับผม ไปนอนในหนู บับเขาให้บับเขาให้ <laughs> ไอ้ตอนแรกไม่ได้ดูเลือดมันเอ้า เรียบร้อยแล้วนี่ โอ้โหตีหนึ่งแบบนี้โอ้โห เจ็บเจ็บคันคันครับผม ไปนอนซะไอ้หนู บับเขาให้บับ <laughs> เอานี่ เราไม่ต้องเก็บแต้มเลยครับผมอย่างนี้คือเอาเมื่อกี้มันเหลือสองถึงมันจะชาร์จสองเราก็มีสามแต้มแล้ว damage เรามากกว่าเลือดมัน ขอโทษ เอ ไอ ขอโทษจริงๆที่ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นโดยปกติแล้วเองก็ทำกับข้าออกจะบ่อยนะเข้าใจ เองก็ทำให้ข้าไม่มีทางเลือกออกจะบ่อยคำบับเขาให้ครับผม โอเคจบไปในรอบที่สามครับผมวู้ easy ฮะทุกคน <laughs> ถึงก็บอกได้เลยครับผมถือว่าเป็นแพ็คที่ผู้เล่นใหม่คู่ควรนะผมเพราะว่าอ่ามันไม่ได้ยากอะไรมากมายนะผมแล้วก็ใช้ตัวธรรมดาหรือว่าตัวชนะธาตุผ่านได้นั่นเองนะครับผมก็ลองดูกันได้นะครับผม โอเค แต่ส่วนตัวพี่เนี่ยถึงจะเป็นโอ้โหเนี่ย super rare ไม่เป็นไรครับผม คือถึงจะเป็นตัวบางเบาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เก็บไปเรื่อยนะการ์ดอะคือเราเล่นตีไปเรื่อยๆไง เราได้ซองเราได้ของนะผมเราไม่ได้แต่ตัวอย่างเดียวเนาะก็โอเคครับผมเราก็เก็บไปเรื่อยๆนะของจะได้เยอะๆหน่อยเนาะ โอเคแล้วก็ส่วนอ่าอันนี้นะผมมิตันนะมิตันมิตันสรุปมันชื่อมิดมิชชั่น <laughs> มิตันนี่ครับ ก็ใครเก็บบ้างแล้วไหมครับผมของพี่เนี่ยคือ อีกนิดนึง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 สี่พันแต้มครับผม <laughs> อีกสี่พันแต้มคือถึงจะได้นะผมไอดอลเจนสองเดี๋ยวพี่เอามารีวิวถ้าได้นะ จะได้จะทันปะวะตอนนี้ได้สามพันเองอะขนาดเก็บเข้ามาเก็บเกือบทุกวันนะเนี่ยบางวันก็ไม่ได้เล่นบางวันก็เล่นนะผมก็โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องจบไปนะกับสามทหารเสือนะผมเรียกได้ว่าก็จะมี อยู่ไหนบ้างวะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ทีเล็กตัวนี้ มันชอบเอาร่างแรกๆมาโชว์เนี่ยพี่แอโคครับผมแล้วก็ทีเล็กนะผม และอีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยครับผมที่เขาห่างหายหน้าจากวงการเรามาเป็นสิบปีนะผม พี่โตนั่นเองครับผมวู้ฮู้ เดี๋ยวพี่โตนะผมตอนนี้พี่กำลังปั้นเลเวลอยู่ถ้าเกิดเลเวลเจ็ดสิบห้าก็สามารถปลดล็อกพี่โตมาใช้ ดี เอ็น เอ ซื้อได้แล้วเนาะก็จะได้ดูเลเวล max กันแล้วนะผมรออีกสักหน่อยนะผมก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ฮู้ไปแล้วครับผม แม่วันนี้เขาได้กลับมารันวงการว่ะสามทหารเสือว่ะนี่เยี่ยพี่โตเตรียมรอได้เลยครับผมทุกคน เลเวล max แน่ไปแล้วครับผม